มาแล้วครับยอดรับยอดจ่ายสำหรับฌกสอสมเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเดือนนี้ครับ แต่ละศพนี่นะครับแต่ตอนหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับสมาชิกจะถูกหักสี่สิบเอ็ดสตางค์ครับ รวมๆแล้วเดือนนี้อสมต้องจ่ายเงินสงเคราะห์สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทสามสิบหกสตางค์นะครับเพราะว่าสมาชิกของเราเสียชีวิตแปดร้อยเก้าสิบหกราย นะครับซึ่งทายาทก็จะได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่สิบห้าบาทสามสิบหกสตางค์ นะครับแล้วก็ทายาทจะได้รับโดยประมาณในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องครับตอนนี้สมาชิกเราอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ ดังนั้น ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในเรื่องของ การหักเงินสงเคราะห์นะครับเมื่อ ใกล้ถึงกลางเดือนนะครับจะต้องนำเงินสงเคราะห์เข้าบัญชีนะครับสำหรับคู่สมรส ส่วนอสมนั้นนะครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเงินค่าบริการก็จะเข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อความมั่นใจนะครับเพื่อความ ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร ก่อนที่ฌกสอสมจะหักเงินท่านก็ตรวจสอบบัญชีนะครับว่า มีเงินคงเหลือนะครับมากกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย บาท นะครับทุกเดือนไปนะครับท่านก็จะได้สบายใจนะครับว่าสมาชิกภาพท่านจะยังคงอยู่แน่นอน แล้วก็ถ้าหากสมาคมแจ้งหักเงินไปแล้วถึงสองครั้งแล้วหักไม่ได้นี่นะครับทางสมาคมก็จะคัดชื่อท่านออกจาก บัญชีสมาชิกทันทีเลยนะครับ เว้นอย่างเดียวครับ เมื่อได้รับหนังสือแล้วนะครับท่านต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนะครับต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบวันท่านจึงจะ ได้รับการพิจารณานะครับส่วนจะได้กลับมาเป็นสมาชิกอีกหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับจึงแจ้งพี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับยอดรับยอดจ่ายเดือนนี้สี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับรวมแล้วสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทสามสิบหกสตางค์นะครับ สมาชิกเราเสียชีวิตแปดร้อยเก้าสิบหกรายและทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่สิบห้าบาทสามสิบหกสตางค์นะครับแจ้งทราบกันทุกคนทุกท่านฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อนะครับพี่น้องครับ